ครั้งที่เราได้มาอุทิศให้เถิดจุดธูปสิบเอ็ดดอกแล้วอุทิศให้เถิดนะแล้วสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนย้อนกลับมาหาเราเอง อัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงเสด็จลงมา ประชุมชุมนุมสโมสรณที่นี้ให้พร้อมหน้ากันก็ ข้าเธอ เท่านั้นที่ช่วยได้ณชั่วโมงณวินาทีสุดท้ายเนี่ยจะมีเงินพันล้านก็ตาม สิ่งที่คนเราต้องการที่สุดคืออากาศ นะเงินพันล้านกับอากาศนี่คุณจะเอาอะไรณวินาทีสุดท้าย ตอนที่เขามาทีแรกเลย แขนข้างซ้ายจะอยู่ในสภาพนี้ นะแล้วก็งัดเนี่ยพยายามที่จะงัดออก คนคนที่ดูแลก็ต้องช่วยกันงัดแล้วก็ขาอีกขาข้างซ้ายก็จะได้งัดอีก คือเรามองดูแล้วเนี่ยคือพระอาจารย์ช่วยคนตรงนี้ นะก็เลยรู้เลยว่า ไม่ใช่เกิดจากอย่างอื่นวิบาก เกิดจากกรรมที่เราเคยทำมา ที่เรารู้ๆกันมาเนี่ยนะการที่ใครได้มีโอกาสได้สร้างเจดีย์นะเกิดในภพชาติใดเนี่ย ก็คือไม่ตกต่ำตลอดห้ากับห้ากัน คือเกิดมาแล้วก็สบายเป็นกษัตริย์เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะเป็นเศรษฐีแทบจะตลอดทั้งห้ากับเลย นะอันนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พบแสงสว่างแห่งธรรมได้ง่ายนะเพราะถือว่าเป็นบารมีที่ใหญ่